ครับเพื่อความปลอดภัย
แหย่ต้องแย่ค่ะ
เอ๊ะจะแย่กันนะที่อุบลที่มีเรื่องมีเรื่องกันกับเมีย
แย่ อ๋อก็ก็ แต่ไม่เคยไปแย่เชียงรายฮะแย่ผมแย่โซนโซนอีสานเอาไปเลย
ให้กำลังใจน้องก่อน
ผมแย่โซนอีสานอย่างเดียว
โอ้นะครับ
ครับผม
โอ
แต่ทางเหนือก็มีตลกไปแย่แหละแต่ผมผมไม่รู้ว่าใคร
้ ครับครับ เอาละให้เราทำอีสานมากกว่า
ใช่ครับลงพื้นที่ตรงนั้น
ขนาด โอเคเซ็นเซ็นด้วยครับคุณคุณคุณแจ๊สครับ
แต่รู้รู้ อันนี้ด้วย
สองชื่อฟังเขาด้วยเวลาเขาพูดอ่ะ เออ
เกิดวันที่ ยี่สิบสี่พฤษภาคม สองห้าสองเจ็ด ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ
กดชื่อตัวเองสิ
นะ
ตรงแสงกับนามสกุลน่ะ
ประตูตรงแสง
อ่า
ยี่สิบสี่พฤษภาสองห้าสองเจ็ด
เอาแมสออก
อืม
นะ
เอาแมสออกจ้า
พี่ให้ใจน้องหน่อยสิสอนน้อง
เงยเงยแรงแรง
นี่ถ้า
หน่อย
เจ๊เงยอีก
สบายมาก
ถ้ามึงไม่ได้เป็นดาราว่าหน้าตามึงแย่มาก
เดี๋ยวที่แย่เนี่ย
พี่เอาไป
เรื่องพูด
เงยเงยอีก เออ
เออนิ่งมากค่ะ พี่เสร็จแล้วเป็นไงเขานิ่งกว่าพี่เยอะเลยอะ พี่ของพี่เมื่อกี้ปัดพี่พี่หม่ำปัดมือหมอ
ตาแตกอะ
ฮะ
ปัดมือหมอเมื่อกี้ ปัดมือนะ
บาย เออจริงกว่าจะได้ตังค์นะ
เนาะ
เนาะ